Welcome to YouTube Channel New Smartphone Update Auto ที่นี่คือช่องที่จะนำเสนอข้อมูลและรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแส รวมถึงการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่น่าติดตาม วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Nokia สองพันหนึ่งร้อย โทรศัพท์ที่มีความทรงจำในใจของใครหลายคน และยังคงเป็นตำนานในโลกขององค์การสื่อสารมือถือ โทรศัพท์รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับโนเกียอย่างมหาศาล โดยเฉพาะในยุคที่โทรศัพท์มือถือเพิ่งเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คน โนเกีย สองพันหนึ่งร้อย เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปีที่โทรศัพท์มือถือยังไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนปัจจุบัน แต่ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและความทนทานทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว การออกแบบของรุ่นนี้มาในสไตล์ที่เรียบหรู ปุ่มกดที่ใช้งานง่ายหน้าจอแบบขาวดำที่คมชัดในยุคนั้น และแบตเตอรี่ที่มีความอึดมากสามารถใช้งานได้หลายวันโดยไม่ต้องชาร์จใหม่ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่หลายคนยังคงจดจำได้ดี แม้ว่าในปัจจุบันสมาร์ทโฟนจะก้าวหน้าไปไกล มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กล้องความละเอียดสูงและฟีเจอร์ที่หลากหลายแต่โนเกีย สองพันหนึ่งร้อย กลับมีเสน่ห์ที่แตกต่างออกไปมันถูกออกแบบมาเพื่อความเรียบง่ายและการใช้งานที่ตรงไปตรงมา โทรออกรับสายส่งข้อความสั้นเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี และสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้โนเกีย สองพันหนึ่งร้อย กลายเป็นเครื่องที่หลายคนรักและไม่ลืม อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือความทนทานโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย มีชื่อเสียงในเรื่องขององค์การใช้งานที่แข็งแรง ทนต่อการตกกระแทกหรือการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน หลายคนยังคงเล่าประสบการณ์ว่าตัวเครื่องสามารถทำงานได้แม้จะผ่านการใช้งานที่สมบุกสมบัน โทรศัพท์รุ่นนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจที่อยู่กับผู้ใช้งานในหลายสถานการณ์ ในด้านนะคะองค์การออกแบบโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย มีสีสันให้เลือกหลากหลายเพิ่มความสนุกสนานและตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคนั้นที่ต้องการแสดงความเป็นตัวเอง โทรศัพท์รุ่นนี้จึงไม่ใช่เพียงอุปกรณ์สื่อสาร แต่ยังเป็นแฟชั่นไอเทมที่ทำให้ผู้ใช้สามารถแสดงเอกลักษณ์ได้ชัดเจน และนี่คือสิ่งที่ทำให้โนเกียแตกต่างจากคู่แข่งในเวลานั้น แม้ว่าจะไม่มีฟีเจอร์กล้องอินเทอร์เน็ตหรือแอปพลิเคชันที่ซับซ้อนแต่โนเกีย สองพันหนึ่งร้อย ก็ยังถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในโทรศัพท์ที่สร้างมาตรฐานให้กับอุตสาหกรรมมือถือ ความง่ายในการใช้งานและความน่าเชื่อถือคือจุดแข็งที่ทำให้ผู้คนนับล้านทั่วโลกเลือกใช้ การกดปุ่มที่มีความนุ่มมือหน้าจอที่แสดงผลได้ชัดเจนและเสียงเรียกเข้าแบบ monophonic ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ในสมัยนั้นทำให้มันกลายเป็นโทรศัพท์ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เมื่อพูดถึงประสบการณ์การใช้งานโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย หลายคนมักจะนึกถึงความรู้สึกอบอุ่นและความทรงจำในวัยเด็ก โทรศัพท์รุ่นนี้ถูกใช้ในหลากหลายสถานการณ์ ตั้งแต่การโทรหาครอบครัวการส่งข้อความสั้นไปหาคนที่รัก หรือแม้แต่การพกติดตัวไปทุกที่เพื่อความมั่นใจว่าสามารถติดต่อได้ตลอดเวลา ความรู้สึกเหล่านี้ยังคงติดอยู่ในใจของผู้ใช้เสมอ ในมุมมองของตลาดโทรศัพท์โนเกีย สองพันหนึ่งร้อย ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ประสบความสำเร็จสูงโนเกียสามารถขายได้หลายล้านเครื่องทั่วโลก ทำให้แบรนด์กลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมมือถือ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาโทรศัพท์รุ่นต่อไปที่มีฟีเจอร์มากขึ้น แม้ว่าในวันนี้โนเกีย สองพันหนึ่งร้อย จะกลายเป็นของสะสมมากกว่าจะเป็นเครื่องใช้งานหลัก แต่ความหมายของมันไม่ได้หายไปมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเรียบง่าย ความทนทานและความทรงจำที่สวยงามผู้ที่เคยใช้ต่างก็ยังคงยกย่องและระลึกถึงคุณค่าของมันโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย จึงไม่ใช่เพียงโทรศัพท์รุ่นหนึ่ง แต่เป็นตำนานในโลกขององค์การสื่อสารที่ไม่มีวันเลือนหาย หากมองย้อนกลับไปโทรศัพท์รุ่นนี้ยังคงสอนให้เรารู้ว่าความเรียบง่ายก็สามารถสร้างคุณค่าได้ และไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดถึงจะทำให้ผู้ใช้ประทับใจโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งนี้ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสะสมและผู้ที่หลงใหลในโทรศัพท์คลาสสิกจนถึงทุกวันนี้ นี่คือการย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองของโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย โทรศัพท์ที่มีทั้งเสน่ห์ความทรงจำและความแข็งแกร่งที่ใครหลายคนไม่เคยลืม และแม้ว่าโลกของสมาร์ทโฟนจะก้าวไกลไปมากเพียงใด แต่ตำนานของโนเกีย สองพันหนึ่งร้อย จะยังคงอยู่ในใจของผู้ใช้ทั่วโลกเสมอ